คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะผมนะ Cj slot วันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งนะทุกนะก็เป็นเกมที่มีเปอร์เซ็นต์หรือว่าอัตราการแตกเนี่ยแจ้งเข้ามาในตัวกลุ่ม Bonus Time นะครับผมนะสำหรับใครเนาะอยากรู้ว่าตัวกลุ่ม Bonus Time คืออะไรตัวกลุ่ม Bonus Time ก็จะเป็นกลุ่มที่คอยแจ้งคอยบอกคอยให้เทคนิคนะทุกคนนะก็จะมีอัตราการแตกของแต่ละเกมเนาะแต่ละค่ายด้วยนะหลายๆค่ายมากๆทุกนะอยากเข้าตัวกลุ่มไปดูเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกเนี่ยก็ต้องติดตามนะโดยการที่เข้าในตัวกลุ่มไปเลยนะครับผมนะสามารถเข้าตัวกลุ่มได้ในการกดลิงก์ใต้คลิปนี้ผมก็จะปักหมุดเอาไว้ให้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าทุกคนนะ ก็วันนี้มีอัตราการแตกของมาจองเวหนึ่งแจ้งเข้ามานะวันนี้ก็ต้องมาจงมาจัดกันซะหน่อยนะทุกนะ มาจงมาจองน้องรักจะไม่จัดกับมันก็คงไม่ได้อะนะ ก็เป็นเกมที่ถือว่า น่าจะฮิตติดชาร์ตกันแบบได้ตลอดอะเป็นปีแล้วนะนะน่าจะอยู่กันอีกนานกว่าจะมีเกมทางค่าย พี จี ที่แบบมาใหม่แล้วมาแบบมาตบมาจองไงอย่างเงี้ย อุ้ย เป็นไง เป็นไงโมนิดโมหน่อยไม่ได้อะเขาเอาจริงนะทุกนะเขาฟรีเกมไปเลย ผมว่า น่าจะยากทุกคนน่าจะยากถ้าจะเอาเกมมาตบมาจองนะแต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเห็นเขาเรียกว่าเกม วาย บานิโต้ว้า เกมนี้มันเริ่มมาแล้วนะใครที่อยากเห็นผมไปเล่น วาย บานิโต้เนี่ยก็ต้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกด้วยนะครับผมนะว่าเฮ้ยไปเล่น วาย บานิโต้นะไปเล่นเกมนู้นเกมนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยทุนเท่าไหร่เทคนิคยังไงบอกได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปจัดกันให้เนาะ แต่ว่าตอนนี้อัตราการแตกของมาจองพวกนี้มันยังมีอยู่นะทุกคนผมก็ไม่อยากพลาดนะนะ เพราะว่าเล่นแล้วแบบมันเป็นเกมเดียวที่รู้สึกว่าเล่นแล้วได้อะเล่นเกมอื่นแล้วรู้สึกว่า ยากอะคอมโบออกยากทุกคนนะก็เลยอะ มีมาจองเข้ามาวันนี้ก็จัดกันเลยละกันเนาะ ก็อาจจะมีบ้างนะเป็นที่เป็นแบบเกมกิเลนอะไรอย่างเงี้ยสาวถ้ำตอนนี้เริ่มดับๆมาแล้วนะ แต่ว่าเกมใหม่ที่มันยังมาดีตอนนี้ที่เขายังเล่นกันแบบก็ถือว่าเยอะนะทุกนะก็คือเกมต้นไม้สีทองนะต้นไม้ภาคสองนั่นเองนะถือว่าฟรีเกมจ่ายดีมากๆนะผมก็ยังเล่นอยู่เป็นบางครั้งเนาะคือถ้าเล่นแล้วมันแตกมันได้ก็เราก็ต้องอยากย้ำอยู่แล้วนะเป็นธรรมดาด้วยนะ ถ้าเกมไหนที่มันเล่นไม่ได้หรือเล่นไม่แตกเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปเล่นมันเท่าไหร่แต่ฟรีเกมจ่ายมาสองร้อยกว่าบาทสวยมากอ่ะ อุ้ยสวยมาก bet สามอะฟรีเกมสองร้อยกว่าบาท ไม่รู้ว่าจะเป็นรางวัลแบบหนักเลยหรือเปล่า สำหรับ bet นี้จ่ายประมาณนี้ถือว่าโอเคนะนวดๆไปก่อนนะ เดี๋ยวเราอัด bet หนักกันแน่นอนถ้าทุนเราเยอะพอกำไรเราเยอะพอนะ สองสามสี่เก้าศูนย์นะเลขสวยจัดๆเลย มา ต่อไปเอาเป็นแบบล้างหน้ากระดานก่อนแล้วกันขอเป็น auto auto สิบแล้วก็เดี๋ยวเราปรับไปเล่น bet สิบกันนะครับผม combo นอกถือว่ามาดีนะเออ combo นอกก็โอเคนะ ก็ไม่ได้เยอะเกินไปไม่ได้น้อยเกินไปนะตะกี้นะพอรับได้ฮะไม่ใช่เหมือนทุกครั้งปกติแบบ เล่นแล้วแบบเจอฟรีเกมจ่ายสิบบาทเงี้ยห้าบาทสิบสตางค์ก็ยังเคยรู้นะไม่จ่ายก็ยังเคยผ่านมาแล้วนะแค่นี้มันธรรมดามาก มา bet หนึ่งผ่านไปฮะ bet สอง bet สามค่อยๆผ่านไปนะมาเป็นเพลงเลย ก็ bet สิบแล้วละกันนะที่พูดมันเมื่อกี้ฮะ ก็ใครที่แบบไม่รีบก็กดช้าๆไปก็ได้รอหน้ากระดานลงสวยๆก่อนแล้วกันเนาะ สวยฮะ มาหรือเปล่า เงียบๆแล้วนะ bet สิบนะ ก็ลองถอยไปเล่น bet ห้าดูเนาะไม่จำเป็นต้องแบบย้ำอยู่ bet เดิมก็ได้นะครับผมนะ โอ้ยตอนนี้ combo แบบเริ่มปล่อยละเรา combo มันเริ่มเริ่มแบบเริ่มไม่ออกให้เราละ คือตะกี้มาดีนะแต่ว่า รอบหลังๆก็ <laughs> นั่นแหละอุ้ยเขียวเขียวเขียวแถวแรกเขียวแถวแรกขอขอสวยมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทตรงนี้แดงเชื่อมหรือเปล่าวะได้แดงอยู่สวยงามผงจุงแถวแรก เงินรางวัลเมกะสองร้อยเก้าบาท ถือว่าโอเคพอให้เราแบบปั้นไปได้นะนะแต่ว่าจะไม่เล่น bet สิบแล้วนะไปเล่น bet อื่นกันดีกว่า อ่ะ
二条
สวย โอเคของจุงมามาเรียบร้อยยังไงตรงนี้ ก็ยังมีคอมโบมาเรื่อยๆรางวัลก้อนโตอะ อุ้ย ตอนนี้ก็ยังโดดอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทอยู่เนาะไม่ได้แบบเยอะมากแต่ก็พอไปได้อยู่นะตอนนี้ถือว่าได้กำไรนะ เอาจริงๆถือว่าได้กำไรอยู่อุ้ยแต่ดอกนี้ยังไงอะคอมโบสวย สองร้อยกว่าบาท โดดมางามๆทุกนะ มาเดี๋ยวเราลองมาเล่นเบ็ดสิบกันดูดีกว่าวันนี้กะว่าจะไม่เล่นแล้วแหละเพราะตะกี้นี่โดนคอมโบไปหนักเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องลองซะหน่อยฮะเพราะว่าเบ็ดมันดีเนาะ เรามาดูกันนะว่าเบ็ดมันจะดีหรือว่าอัปรีกันแน่นะ เออ มา ลงมาสี่ร้อยกว่าแล้วฮะไหนมาลองเบ็ดสูงๆหน่อยดูดิ หรือว่าวันนี้ผมไม่ถูกโฉลกกับเบ็ดสูงๆวะทุกคน
东园一点红。
มาหรือเปล่า เงียบมากด้วยนะตอนนี้ โอ้โหเบ็ดยี่สิบก็ไม่ออกเหรอ อืม เกินไปหรือเปล่าฮะเบ็ดยี่สิบ คอมโบหายเลยวะทุกคน หรือว่ามันต้องมันมันมันจะมีอะไรวะ อย่างน้อยขอคอมโบดีๆสักรอบก็ยังดีนะ เออสวยวู้ อุ้ยสามสี่ร้อยที่มันกินไปทุกคน คือฟรีเกมรอบนี้ขอสักห้าร้อยอะ ตีไว้สักห้าร้อย ถ้าห้าร้อยมาก็โอเคละ โอ้สวยอะ มา อู้เจ็ดร้อยสวยหนึ่งพันแล้วตรงนี้ยังไงวายเชื่อมสวยงามหนึ่งพันสองร้อยบาทสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทเย็ดแค่ เฮ้ย งงจริงทุกคน คือแบบในใจขอห้าร้อยแม่งก็รอดแล้วอะ เอาไปให้สุดพี่ชาย เอาเอาให้สุดวันนี้ ยังไง อุ้ยอุ้ยตัวทองเยอะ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 ไม่ได้ว่ะโอ้โห พลาดนิดเดียว สวยอะ อืมจุง หมดแล้วหมดแล้วแค่นี้เหรอ อู้แต่ดีมากด้วยนะเบ็ดสิบ สองพันสามร้อยสี่สิบเก้าบาท มันต้องย้ำทุกคนเจออย่างนี้มันต้องย้ำต้องลองดูก่อนว่ามันจะมาหรือเปล่า แต่ถ้าถามว่าในฟรีเกมจ่ายสุดขนาดนี้ทุกคนนะ combo นอกมันไม่น่าจะมีแล้วป่ะเนี่ยไปลองดู bet ที่มันสูงกว่านี้หน่อยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราแตกมาก็โอเคมากๆแล้วแหละ ถ้า bet ยี่สิบไม่มาผมก็พอแล้วแหละเปอร์เซ็นต์ตาการแตกมันก็ เยอะอ่ะทุกคนนะแตกมาก็เยอะพอสมควรเลยเหมือนกัน สวยฮะ ยังไง โอ้ยสวยสวยสี่ร้อยกว่าบาทเฮ้ยมาอยู่ทุกคน เฮ้ยมันยังไม่เงียบขนาดนั้นว่ะ แต่ว่าก็ดูเหมือนทรงจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ก็คุ้มอยู่แต่มันกินเราไปเยอะมากแล้วนะ bet อันนี้นะ อย่างว่าเลย bet ยี่สิบ สวยงามฮะวายตรงนี้หกสิบยังไงล่ะ มาหรือเปล่าอาการอย่างนี้ ขอปิดด้วย bet สิบ auto สามสิบแล้วกันอะ ถ้ามาก็คือมาถ้าไม่มาก็คือหยุดเลยทุกคนพอแล้วแหละ เพราะว่าวันนี้โดนฟรีเกมคูณสิบเข้าไปนี่แตกหน้าหงายเลยฮะเมื่อกี้นะ combo สวยมาก combo สวยมากจริงๆทุกคนเมื่อกี้ คือแบบดอกแรกมาแบบเจ็ดร้อยกว่า combo มาอีกร้อยกว่าจัดอีกดอกหนึ่งพันสองนี่แบบเฮ้ย บอกได้เลยว่าเกินปุยมุ้ยนะน้องนะมาแบบเวอร์มากอ่ะ
二条。
โอเคไม่น่าจะมาแล้วนะตอนนี้หายไปประมาณ โอ้ยห้าร้อยหกร้อยกว่าบาทได้ละอ่ะใครที่ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะใครที่สนใจอยากจะเข้าตัวกลุ่มโบนัสเนี่ยไปดูเปอร์เซ็นต์อัตราการแตกดีๆแบบนี้เนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย